ร่อนแต่รำแก่หรือแต่รำอ่อนเอารำมา
จีเราเราเรารีบหาเธอจะได้รีบกลับ
หลังนี้แล้วกัน
นี่พวกเจ้ามาทำอะไร
เออคือว่า หม่อมฉันเห็นว่าพระมเหสีเอื้อยเดินมาทางนี้เพคะ ก็เลยตามมา
ใช่ใช่เพคะ
เอื้อยเหรอ ไม่มีนะข้าไม่เห็น ข้ายืนอยู่ตรงนี้มานานแล้วไม่เห็นมีใครผ่านมาสักคน แถวนี้นะ ไม่มีใครเขากล้ามาหรอก เพราะมันเป็นลานปลาหารเก่า พอสร้างตำหนักเสร็จก็มีแต่คนล้มตาย จนกลายเป็นที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้
จริงจริงรอเพคะ
จริงสิ
แต่ แต่ถ้ามันน่ากลัวขนาดนั้นแล้ว เขาเอารถมาที่นี่ทำไมเพคะ
เจ้านี่ขี้สงสัยดีนะ <laughs> ข้ามาเดินดูแถวนี้เพราะว่าข้าจะขอพรหมทัตมาพัฒนาสวนนี้นะ แล้วที่พวกเจ้ามองอะไรกัน ก็ข้าบอกแล้วว่าที่นี่ไม่มีใครมาจริงๆ หรือว่าสิ่งที่เจ้าเห็นอาจจะเป็น ผีก็ได้นะ
ฮะ เอ็งท้องแล้ววะนางอ้าย
ใช่ฉันท้อง เก่งไหมล่ะป้าแช่ม เห็นไหม ฉันไม่ต้องพึ่งแม่หมอนะฉันก็เอาตัวรอดได้เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว แล้วเอ็งได้นอนกับองค์เหนือหัวแล้วเหรอ
ยัง
อะอะไรวะ
อย่าบอกนะว่าเด็กในท้องเป็นลูกของชม <laughs> มาหาพ่อหน่อยนะลูกเอ้ยขอแตะหัวลูก
เออตกลงเนี่ยไอเด็กคนนี้มันลูกใครว่าไอ้อ้าย
โอ้ยแล้วจะมาสนใจทำไมว่าใครคือพ่อของเด็ก รู้แค่ว่าลูกของฉันเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นลูกของเจ้าแผ่นดินไม่มีผิดเพี้ยน
เอ้ย
ยังไม่บอกความจริงอีก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าเอง เอ็งจะท้องกับพระโอรสสำรองที่เอ็งเคยบอกไว้คราวนั้น
เออ
ใช่ไหม นั่นไงเขาว่าแล้วนางอ้าย แล้วถ้าผัวกษัตริย์เอ็งรู้จะว่ายังไง
โอ๊ยป้าแช่ม ก็ตอนนั้นฉันคิดว่าผัวฉันตายไปแล้วนี่ เฮ้ย เอาเถอะน่าไม่มีใครรู้หรอกฉันเองก็ไม่ได้ปากโป้งบอกใครสักหน่อย
โอ้ยเล่นซะปวดหัวเชอเอง อะแต่ก็คงไม่เป็นไรแหละเพราะว่าไฟชะตาของนางอ้ายเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดับ ก็คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกมั้ง
โอ้ยนางอ้ายนะนางอ้ายจริงๆเลยแกนี่
ป้าแช่ม จะบ่นฉันทำไมเนี่ย เฮ้ย ดีซะอีกที่ฉันท้อง ไม่โดนนางหม่อมแม่นั้นแหกหน้าเอา
อ้าย อ้ายอย่างนั้นเหรอ
มาแล้วเหรอ ข้ากำลังรอเจ้าอยู่พอดี อืมเออ เออ อ่าอืม อ่า ข้าจะให้พรแก่เจ้า ตั้งสมาธินะ อืม
ท่านฤาษีเจ้าค่ะ
อืม ข้าขอมอบโอกาสในการดำเนินชีวิตใหม่ให้แก่เจ้า ตอบแทนคุณความดีและความกตัญญูที่เจ้าได้เคยสั่งสมไว้
ท่านฤาษีเจ้าขา เอ้ยตั้งใจแค่จะมาลา ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนแบบนี้เลยเจ้าค่ะ มันมากเกินไปเจ้าค่ะ
ก็กล้าเสกร่างให้เจ้า ไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนเช่นกัน
ท่านฤาษีเจ้าขา ตอนเอ้ยตาย เอ้ยนิมิตเห็นกรรมเก่า เอ้ยเคยเผาป่าอย่างคึกคะนองทำให้สัตว์น้อยใหญ่ต้องตายอย่างทุกข์ทรมานพรากพวกเขาออกจากกัน เอ้ยทำลายครอบครัวของสัตว์เหล่านั้น เอ้ยไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เลยจ้ะ
แต่เองก็ได้ชดใช้กรรมนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งชีวิตของเองนะ ลำบากลำบนมามากนะ จงให้อภัยตัวเองเถิด เจ้ากรรมนายเวรของเอง ให้อภัยเองแล้ว ข้าถึงได้ช่วยเองได้นี่ไง หลังจากนี้ จงมีความสุข พ้นจากบ่วงกรรมทั้งสิ้นเถิด เพียง
เอ้ยขอบพระคุณท่านฤาษีมากนะเจ้าค่ะ
ว่าแต่เองจะเอายังไงต่อ กลับไปหาผัวเองไหม ไม้เท้านี้ไปส่งเจ้าได้นะ
เอ้ย เอ้ยว่า ยังก่อนดีกว่าจ้ะ เอ้ยเหนื่อยเต็มทนแล้วจ้ะท่านฤาษี ขอเวลาให้เอ้ยไต่ตองก่อนนะจ๊ะ ว่าจะกลับไปหรือไม่
ก็ได้ เสียงเด็กที่ไหนอะ
เออ เอ้ยไม่ได้ยินนะจ๊ะ
แต่ข้าว่าหูข้าไม่ได้ฝาดนะ
เรามาแก่ไปด้วยกันนะ จับมือกันไว้แบบนี้ ไม่ปล่อยไปไหน
หากเจ้าพี่ยังอาลัยอาวรณ์นกตัวนั้นอยู่ น้องก็จะทุกข์ใจเหลือเกินเพคะ
ได้ พี่จะลืม พี่จะไม่ทำให้เจ้ากับลูกเสียใจอีก พี่ขอโทษนะ
นี่ หยุดก่อน พวกแกจะขนทรัพย์สินในท้องพระคลังไปไหนเนี่ย
นำไปถวายให้แก่พระมเหสีขอรับ
มันสั่งเหรอ
ขอรับ
ตายแล้ว ขืนปล่อยไว้แบบนี้นางได้ผลาญทรัพย์สินในท้องพระคลังหมดแน่
พรหมทัตยอมให้นางคุมกุญแจในท้องพระคลังเชียวเหรอ
เพคะนางต้องใช้มารยาหญิงหลอกล่อเช่นเคยเพคะ
เราจะเป็นลมอ่ะ ขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ นางจะต้องผ่านทรัพย์สินในท้องพระคลังจนหมดสิ้นเป็นแน่ พาราณสี ถึงเขาล่มจมแล้วเหรอเนี่ย ไม่นะ
ปล่อยไว้ไม่ได้นะเพคะ นางต้องขนทรัพย์สินออกไปให้ที่บ้านของนางจนหมดแน่
จะทำยังไงดีล่ะ จุดอ่อน มันต้องมีจุดอ่อนสิ นี่ เพื่อนของมันยังอยู่ในนี้ใช่ไหม
อยู่เพคะ มีอะไรเหรอเพคะ
การที่นางเอื้อยอ่ะมันยอมแผงฤทธิ์แค่ตอนที่ไม่มีพรหมทัตและไม่มีเพื่อนของมันอยู่ก็แสดงว่ามันจะต้องเก็บความลับอะไรไว้แน่ๆเลย ถ้าเราเรียกพรหมทัตมามันจะต้องรู้ทัน งั้นไปเรียกเพื่อนมันมา เราอยากคุยด้วย แล้วก็
ชิ้นนี้สวยมาก ฉันจะเก็บไว้ให้แม่ฉัน ฉันว่าชิ้นนี้ธรรมดาไปหน่อย เอาไว้ให้แม่หมอแล้วกัน
ตาแววเชียวนะ พวกกิ้งก่าได้ทอง
พระโอรสธนาเทพ ไหนว่ากลับบ้านกลับช่องไปแล้วไง
ก็ข้ามากับพ่อของข้า ก็เลยแวะมาเยี่ยมพระมเหสีเอื้อยเมียเก่าของข้าซะหน่อย <laughs>
นี่ อย่าเที่ยวพูดแบบนั้นไปทั่วสิ
ก็ได้ ข้าไม่พูดเรื่องของเอื้อยก็ได้ งานข้าเปลี่ยนเป็นพูดเรื่องของเจ้าแทนแล้วกัน อาย โอ้ เจ้าน่าจะได้เห็นสีหน้าของเจ้าตอนนี้นะ <laughs>
แก แก แกรู้ได้ยังไง
นั่นสิ รู้ได้ยังไงนะ เอาเป็นว่าข้ารู้มากกว่านั้นอีกนะ ว่าแต่เด็กในท้อง ลูกข้าใช่ไหม ข้าถามว่าลูกข้าใช่ไหม ตอบมาสิ
ใช่ เจ้า เจ้าอย่าบอกใครเรื่องนี้ นะ นะ ฉันขอร้อง อยากได้อะไรบอกมาฉันจะให้ทุกอย่าง
เจ้ากล้าดียังไงมาหลอกข้านางผู้หญิงสกปรก ถ้าข้าไม่เห็นว่าเจ้าท้องลูกข้าอยู่นะ ข้าคงจะฆ่าเจ้าไปแล้ว ตอนนี้ ชีวิตของเจ้ากำลังอยู่ในกำมือของข้า ข้ารู้แม้กระทั่งที่ซุกหัวนอนของพรรคพวกเจ้า เพราะฉะนั้น เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
หมายความว่ายังไง
ก็นี่ลูกข้า ข้าจะยึดคืน รวมถึงเมืองนี้ด้วย ข้าจะยึดทุกอย่างเลย แต่ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แล้วเรามาร่วมมือกัน
พระโอรส
ตอนนี้เจ้ากำลังปลุกไฟในตัวข้า ไฟกำลังโหมกระหน่ำเลยล่ะ มาเล่นกับไฟ ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาหน่อยนะ <laughs>
พระมเหสีหม่อมฉันขอเข้าไปนะเพคะ
อย่าหักหลังกันนะจ๊ะเมียจ๋า <laughs>
เข้า เข้ามา มีอะไร
พระราชมารดาแสงจันทร์ทรงเรียกเข้าเฝ้าเพคะ
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ได้
เออ พระราชมารดาเรียกพวกเรามามีอะไรหรือเปล่าเพคะ
เอื้อยเนี่ยสนิทกับพวกเจ้าตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
เออ เพคะ
แล้วเราถามหน่อยได้ไหมว่าปกติ เอื้อยเป็นคนยังไง
เอ่อ พระมเหสีเอื้อยทรงเป็นคนน่ารักใจดีอ่อนหวานแล้วก็มีพระเมตตามากเพคะ
ไร้สาระนางเนี่ยนะ มีเมตตาอ่อนหวานพวกเจ้าอ่ะโดนนางหลอกแล้วนางอำมหิตซะมากกว่า
ไม่จริงนะเพคะพระมเหสีเอ้ยทรงเป็นคนดีจริงๆนะเพคะ
ดีกับผีสิ นี่แกเห็นไหมหัวฉันแดงๆเนี่ย มันเอาน้ำแกงร้อนๆมาราดหัวฉันเพื่อนแกน่ะมันเสแสร้งเป็นนางมารชัดๆ
ว่าอยู่แล้วพวกเจ้าไม่เชื่อเราสินะ เราไม่รู้หรอกนะว่านางชาวบ้านนั่นมันเก็บความลับอะไรไว้ แต่เราอะ อยากจะให้พวกเจ้าได้เห็นกับตาว่านางเป็นคนยังไงกันแน่ คุณท้าวพิไล
เพคะ มานี่ ตามฉันมา ตามมาเลยตามมาเร็วๆ
อะไรกันคุณเท้า
มาเร็วๆมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ยคุณเท้า
เข้าไปเลยเข้าไปเลย อยู่เงียบๆแล้วดูไป
หม่อมแม่ คุณเท้า ยังไม่เข็ดอีกเหรอเพคะ คราวนี้จะทำอะไรอีก
ส่งกุญแจทองพระคลังคืนมาให้เราเดี๋ยวนี้
แกเป็นใคร ทำไมฉันต้องให้ด้วย เป็นแค่หม่อมแม่ ก็อยู่แก่ๆแบบเงียบๆต่อไปเถอะเพคะ จะมายุ่งทำไม
ทรัพย์สินในทองพระคลังเป็นของหลวง อำนาจการตัดสินก็เป็นของพรหมทัตไม่ใช่เจ้า
ถ้าหม่อมฉันขอ เจ้าพี่ก็ต้องให้อยู่แล้ว ของของผัว ก็เหมือนของของเมียนั่นแหละเพคะ
คุณท้าวพิไล
เพคะ ไหนอยู่ไหน
หยุดหยุดอย่ามาแตะฉันเอามาบอกว่าอย่ามาแตะ ยอมรับความจริงได้แล้ว ว่าฉันใหญ่ที่สุด แต่ถ้าอยากจะลองดีก็ได้ ฉันไม่กลัวหรอกนะ พี่สาวฉัน ยังฆ่าตายมาเลย ก็อีกแค่แม่ผัว ทำไมฉันจะฆ่าไม่ได้
อ้ายนางคืออ้าย
หมายความว่ายังไงข้าพี่สาว ตี เฮ้ยตายแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย นายหมอ ไฟไฟจะดับแล้วเร็ว
ไม่ได้การละ ข้าต้องรีบทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ให้ได้ซะก่อนก่อนที่มันจะสายเกินไป
คนที่อยู่ที่นี่คืออ้ายไม่ใช่เอื้อย
รีบไปกราบทูลองค์เหนือหัวเร็ว
หมายความว่ายังไงไม่ใช่เอื้อย
ข้าจับเองได้แล้วเจ้าหนูเองเป็นใครกันวะ
หนูไม่รู้จ้ะ
พวกเจ้าคอยดูลาดเราเอาไว้อย่าให้ใครเข้ามาบริเวณนี้โดยเด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
สำเร็จ
เองจงใช้พลังที่มีอย่างมีสติไม้เท้านี่มันจะนำพาเจ้าไปที่พระราชวัง
ลาลาก่อนนะจ๊ะ
ทำไมเอื้อยดูไม่เสียใจเลยที่ต้นโพเงินต้นโพทองของแม่เอื้อยเหี่ยวเฉาลง
แย่เหรอ ยาหมด
พี่ว่ามันแปลกๆนะ หรือว่าเจ้าคือ
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบู่ทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือ